อุ๊งอิ๊งสวมเสื้อสีม่วงเข้าอวยพรวันเกิดนายกเศรษฐาให้สุขภาพแข็งแรง อุ๊งอิ๊งสวมเสื้อสีม่วงเข้าทำเนียบรัฐบาลอวยพรวันคล้ายวันเกิดนายกเศรษฐาอายุครบ หกสิบสอง ปีขอให้มีสุขภาพแข็งแรง วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ หกเจ็ด ที่ทำเนียบรัฐบาลนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยสวมเสื้อสีม่วงเดินทางมาร่วมอวยพรเนื่องในวันคล้ายวันเกิดนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการคลังซึ่งวันนี้อายุครบ หกสิบสอง ปี นางสาวแพทองธารเปิดเผยหลังเข้าพบนายเศรษฐาว่า ได้อวยพรให้นายกรัฐมนตรีมีสุขภาพแข็งแรงไม่ได้มีอะไรมาก เบิร์ธเดย์บิ๊กจิ๋วทำบุญฉลองครบ เก้าสิบสอง ปีย้ำยังห่วงบ้านเมือง บิ๊กจิ๋วทำบุญฉลองวันคล้ายวันเกิดครบ เก้าสิบสอง ปีพบทสส พบทบส่งผู้แทนเข้าอวยพรคึกคักย้ำยังห่วงบ้านเมืองพร้อมให้กำลังใจนายกวันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกเจ็ด ที่บ้านพักวอเตอร์ถนนกาญจนาภิเษกย่านรามอินทราพลอากาศเอกชากรตะวันแจ้งรองเสนาธิการทหารเป็นตัวแทนพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีพบทสส พร้อมคณะนายทหารจากกองบัญชาการกองทัพไทยนำกระเช้าผลไม้เข้าอวยพรเนื่องในวันคล้ายวันเกิดพลเอกชวลิตยงใจยุทธอดีตนายกรัฐมนตรีครบรอบ เก้าสิบสอง ปีต่อมาพลเอกณัฐวุฒินาคนครที่ปรึกษาพิเศษกองทัพบกเป็นตัวแทนพบทบพร้อมคณะนายทหารกองทัพบกนำกระเช้าผลไม้เข้าอวยพรเช่นกัน ซึ่งก่อนหน้านี้เวลา เจ็ดนาฬิกาพลเอกชวลิตได้นิมนต์เจ้าอาวาสวัดพระศรีมหาธาตุมาเจริญพระพุทธมนต์ และฉันอาหารเช้าภายในบ้านโดยมีพลเอกวิชิตยาทิพย์พลเอกสรชัยมนตรีวัฒน์อดีตนายทหารฝ่ายเสนาธิการของพลเอกชวลิตมาร่วมทำบุญโดยมีนางอรทัยสรการยงใจยุทธภรรยาพลเอกชวลิตร่วมด้วยพร้อมกันนี้พลเอกชวลิตจะจัดงานเลี้ยงฉลองวันเกิดในช่วงเย็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันนี้ และได้เชิญบรรดานายทหารชั้นผู้ใหญ่พ่อค้านักธุรกิจมาร่วมงานด้วยเมื่อถามว่าในวันเกิดอยากได้อะไรอยากเห็นชาติบ้านเมืองเป็นอย่างไรพลเอกชวลิตกล่าวว่าเป็นห่วงชาติบ้านเมืองเมืองเสมอก็อยากให้กำลังใจทุกคนที่กำลังทำเพื่อประเทศชาติรวมทั้งนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีด้วยเมื่อถามว่านายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีกลับมาอยู่ประเทศไทยแล้วอยากพบบ้างหรือไม่พลเอกชวลิตยิ้มพร้อมกล่าวว่าผมเป็นคนชวนให้นายทักษิณเข้ามาทำงานทางการเมือง และให้มาเป็นรองนายกรัฐมนตรีขอให้ทำให้ดีๆทำให้ประเทศชาติเจริญนะไม่อย่างนั้นจะโดนเตะพลเอกชวลิตกล่าวอย่างอารมณ์ดีใจ